สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส 3 ปี 63 ของหุ้น TU นะครับหรือว่าบริษัทไทยยูเนี่ยนกรุ๊ปจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส 3 ปี 63 ของหุ้น TU นะครับสำหรับหุ้น TU เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในเซ็ต50 อีกบริษัทหนึ่งนะครับสำหรับธุรกิจของหุ้น TU นะครับก็จะทำเกี่ยวกับผลิตและส่งออกอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งและบรรจุกระป๋อง ที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันก็ซีเล็คทูน่านะครับเข้าใจว่าน่าจะเคยบริโภคกันบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของอาหารทะเลแช่แข็งอื่นๆอีกนะสำหรับในส่วนของธุรกิจของหุ้น TU นะครับก็จะเป็นการทำธุรกิจทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศ เข้าใจว่าสัดส่วนในการทำธุรกิจของเขานะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยมีสัดส่วนที่พอๆกันนะ โอเคครับทีนี้เรามาดูในส่วนของงบการเงินของหุ้น TU กันบ้างนะครับโดยเรามาเริ่มที่งบแสดงฐานะทางการเงินในปี 63 เทียบกับของปี 62 สำหรับในส่วนของสินทรัพย์รวมนะครับในปี 63 เนี่ยก็อยู่ที่ 144,788.86 ล้านบาท สินทรัพย์รวมในปี 62 นะครับก็อยู่ที่ 141,909.04 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับในปี 63 เนี่ยก็มีหนี้สินรวมอยู่ที่ 90,638.52 ล้านบาท หนี้สินรวมในปี 62 นะครับก็อยู่ที่ 90,114.09 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับในปี 63 เนี่ยก็อยู่ที่ 54,150.34 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นในปี 62 นะครับก็อยู่ที่ 51,794.95 ล้านบาทนะครับ เมื่อเรานำมาคิดเป็นค่า DE นะในปี 63 นะครับก็มีค่า DE อยู่ที่ 1.67 เท่า ในขณะที่ปี 62 นะครับก็มีค่า DE อยู่ที่ 1.75 เท่า จากงบแสดงฐานะทางการเงินข้างต้นนี้นะครับเราก็จะพบว่าสินทรัพย์รวมในปี 63 ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 2% นะครับซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินรวมที่เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 4.5% ซึ่งก็เลยทำให้สินทรัพย์รวมนั้นเพิ่มขึ้นมานั่นเอง อย่างไรก็ดีนะครับถ้าเราดูในส่วนของค่า DE เนี่ยเราก็จะพบว่าค่า DE ในปี 63 ก็ลดลงมาจากของปี 62 นะซึ่งอันนี้นะครับก็เกิดจากการที่หนี้สินนั้นเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเองนะครับแต่ในขณะที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนั้นเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้เมื่อหารกันแล้วนะครับค่า DE ในปี 63 ก็จะลดลงมาจากของปี 62 นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับส่วนตัวของผมนะครับก็มองว่างบแสดงฐานะทางการเงินข้างต้นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาสกันบ้างนะครับโดยเรามาเริ่มที่รายได้รวมนะในไตรมาส 3 ปี 63 นะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 35,111 ล้านบาท ในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 33,643.96 ล้านบาท ส่วนในไตรมาส 3 ปี 62 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 32,594.38 ล้านบาท เมื่อคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ในไตรมาส 3 ปี 63 ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,128.58 ล้านบาท ในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,716.23 ล้านบาท ส่วนในไตรมาส 3 ปี 62 นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,455.92 ล้านบาท เมื่อเรานำมาคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ในไตรมาส 3 ปี 63 ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 42 สตางค์ต่อหุ้น ในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 34 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ในขณะที่ไตรมาส 3 ปี 62 นั้น ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 29 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในรายไตรมาสข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธิ Q on Q นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 24% ในขณะที่ Year on Year นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 46% ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย 9 เดือนกันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มที่รายได้รวมนะครับ ในปี 63 เนี่ยก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 99,572 ล้านบาท ในปี 62 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 94,120 ล้านบาท เมื่อคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ในปี 63 ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 4,984.39 ล้านบาท ส่วนในปี 62 นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 3,001.40 ล้านบาทนะครับ เมื่อเรานำมาคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ในปี 63 ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 96 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในปี 62 ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 58 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในราย 9 เดือนข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธิในปี 63 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี 62 ถึง 66% เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่กำไรของตัวบริษัทก็เติบโตขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เติบโตขึ้นมาทั้งในรายไตรมาสด้วย แล้วก็ในราย 9 เดือนด้วยนะครับอันนี้ผมมีโอกาสได้เข้าไปอ่านเจอในข่าว แล้วก็ไปดูในรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็พบว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาจากยอดขายสินค้าอาหารทะเลแช่แข็ง แล้วก็อาหารทะเลแปรรูปนะครับ ซึ่งก็เลยมีผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นมานะ เข้าใจว่ากำไรสุทธิในไตรมาส 3 นี้นะครับ ก็ตามที่ผมเข้าไปอ่านเจอในข่าวนะ ก็พบว่ากำไรของเขานะครับ ก็เติบโตสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยนะครับสำหรับหุ้น TU นะสำหรับค่า PE หลังจากที่เขามีการอัปเดตงบการเงินในไตรมาส 3 ปี 63 เข้าไปนะครับ ก็น่าจะมีค่า PE อยู่ที่ประมาณ 13 เท่ากว่าๆนะ แล้วก็ค่า PBV ในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 1.39 เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงมากนะครับ มาที่อัตราการจ่ายปันผลนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็มีอัตราการจ่ายปันผลอยู่ที่ 3.23% ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่ไม่ได้สูงนะครับ ก็คือประมาณ 3% เนี่ยไม่ถือว่าสูงนะครับ ราคาในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 15 บาท 40 สตางค์ต่อหุ้น ใครสนใจหุ้น TU ใครสนใจหุ้นในกลุ่มอาหารก็ลองมาพิจารณาหุ้น TU ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลอื่นๆมาประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น TU นะ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น TU กันบ้างนะครับ ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันของหุ้น TU เนี่ยก็เป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นนะ ด้วยความที่แท่งราคาแท่งล่าสุดนะครับก็ขึ้นไปยืนเหนือเส้น MA ทุกๆเส้นเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะ หลังจากที่งบการเงินของเขาเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ปัจจัยบวกของหุ้นในกลุ่มอาหารนะครับ ซึ่งผมมองว่าปัจจัยบวกของหุ้นในกลุ่มอาหารเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้ว เพียงแต่ว่าหุ้น TU อาจจะโดนกระทบในเรื่องของการส่งออกนะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้งบการเงินในช่วงโควิดที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงไตรมาส 3 ปี 63 เนี้ยงบการเงินของเขาก็สามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของตัวบริษัทนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าจะมีผลต่อหุ้น TU ก็น่าจะเป็นเรื่องการเลือกตั้งของประธานาธิบดีที่สหรัฐนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ผมมองว่าตัวราคาของหุ้น TU ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะ เพราะว่าถ้าเราดูแท่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นแท่งสีเขียวยาวเลย ซึ่งผมก็เลยมองเอาไว้ว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกนะครับ แนวต้านที่มีโอกาสจะเป็นไปได้นะ ปัจจุบันนี้ก็น่าจะอยู่ตรงประมาณ 16 บาทกว่าๆซึ่งถ้าเกิดว่าราคาสามารถขึ้นไปยืนเหนือตรง 16 บาทกว่าๆได้นะครับ ผมคิดว่าราคาน่าจะมีการขึ้นไปได้อีกนะครับ และแนวต้านต่อไปที่ผมมองเอาไว้ก็คือ 17 บาท 40 สตางค์นะครับ ราคาตรงนั้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปหาได้นะ ถ้าเราดูตรงเส้น RSI ในปัจจุบันนะครับ เราก็จะพบว่าเส้น RSI เนี่ยก็อยู่ระดับกลางๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างน่าสนใจในการเข้ามาเก็งกำไรนะ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาถือลงทุนยาวนะครับ ก็ลองมาดู อีกทีแล้วกันนะ มาดูแนวโน้มราคา มาดูอะไรต่างๆนะครับ แต่อย่างไรก็ดีผมมองว่าพื้นฐานของตัวบริษัทก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคนะครับ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับหุ้น TU นะครับ ก็ลองมาดูอีกทีแล้วกันนะสำหรับหุ้น TU โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้พูดยาวอะไรมากมายนะ เพราะว่าผมก็เจ็บคอ วันนี้ไม่รู้เป็นไรนะ ผมเจ็บคอน่าจะเป็นหวัดแน่เลย โอเค ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ